สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ลุงจักรพายาว สิพาพี่พาน้อง มายาวอยู่โคกหนองนาสวนศิลป์นะครับ อยู่หม่องเก่านี่ล่ะพี่น้อง สิพามาเลาะชมต้นไม้นะครับ ฝนกระทิมช่วงไปแล้วนะครับโดนเติบ ฝนก็บ่ตกนะครับ ต้นไม้ บางต้นก็ขาดน้ำพี่น้อง ต้นไม้ขาดน้ำนี่นะครับ ตายไปก็มีนะครับ เดี๋ยวสิเป็นจังไดนะครับ ไปชมกันเลย นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาเลาะเบิงต้นไม้อยู่โคกหนองนาสวนศิลป์ นี่พี่น้องต้นพะยุงนะครับ ต้นพะยุงนี่ ใหญ่เร็วอีหลีครับพี่น้องแล้วก็ นี่ครับเพิ่นทนแล้ง ตอนนี้นี่ถนนของเฮาที่เฮ็ดไว้นี่ กว้างหกเมตรนะครับ ตอนนี้ใบกิ่งของต้นพะยุงก็ปกคลุมไปหมดแล้วนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวก็สิได้มาตัดสางแต่งกิ่งเพิ่นนะครับ นี่ต้นพะยุงปลูกไว้ อยู่โคกหนองนาสวนศิลป์ได้สองปีแล้วครับ พี่น้อง กำลังใหญ่เลยนะครับ นี่ ปีนี้แห้งแล้งนะครับแห้งแล้ง ฝนก็ขาดช่วงไป โดนเติบแล้วนะครับ พี่น้องฝนบ่ตกเลย นี่น้ำในสระ มองนี้ก็ ลดระดับลงไปแล้วก็เหลืออยู่สองเมตรนะครับ พี่น้อง คุณสระมองนี้ก็ลึกหกเมตร ตอนนี้เหลือน้ำอยู่สองเมตร ถ้าฝนเพิ่นบ่มาอีกนี่ก็ ขึ้นยากอยู่ครับพี่น้องนี่ นี่ปลาเฮาก็ปล่อยเลี้ยงไว้ ก็หลายนะครับ แล้งอีหลีครับพี่น้องปีนี้ เดี๋ยวพาไปเลาะเบิงต้นไม้นะครับ นี่เบิงต้นไม้พี่น้อง นี่สองหัวสองข้างทาง กะมีต้นไม้หลากหลายนะครับ เพราะว่าลุงจักกับปลูก ให้เป็น ป่าผสมผสานครับพี่น้อง นี่เขาขุดคลองรอบหน้ามาปั้นเป็นถนนนะครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้สองข้างทาง นี่ต้น ยางนานะครับ ต้นกล้วยนี่ก็ออกปลีแล้วครับพี่น้องนี่ กำลังออกปลีคุณ ปลูกให้เป็นพี่เลี้ยงต้นไม้ ตอนนี้ต้นไม้ก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับ นี่มองนี้ก็เป็นต้นยางนานะครับ พี่น้อง เบิ้งพี่น้องนี่ต้นยางนาอายุสองปี <laughs> ได้ซ้ำนี่นะครับ นี่ เคียงข้อนี่พี่น้องนี่ เพราะว่าเพิ่นแห้งแล้งนะครับแห้งแล้งฝนก็บ่ตก นี่มีแต่ความแห้งแล้งนี่ต้นไม้ก็ ไปแล้วก็มีพี่น้องนี่บ่รอดนะครับ ต้นยางนาบ่รอด นี่ต้นใดที่ปลูกเสริมก็มี ปลูกปีที่แล้วนี่ครับนี่ นี่รอลุ้นว่าฝนสิมาอีกบ่นะครับ ขอบขอบสาก็มีคือกันครับพี่น้องนี่ ปลูกต้นไผ่ไว้ ไผ่สร้างมนนี่ครับเพิ่นก็กำลัง ขึ้น ต้นยางนาต้นใดที่รอดแล้วก็ นี่ครับ ก็แบบนี้ก็ถือว่ารอดแล้วล่ะครับพี่น้องนี่ ต้นท่วมหัวแล้วนะครับ ต้นยางนานี่เดี๋ยว คันฝนดีนะครับก็สิได้ ไปหาเชื้อเห็ดมาลงนะครับ หาได้กินเห็ดละโงกพี่น้อง นี่ต้นยางนากำลังงามเลยครับ คุณครับรอบๆ แล้วก็บ่รอดก็หลายครับพี่น้องเพราะว่าสู่ความแห้งแล้งบ่ไหว จังต้นไผ่ ต้นไผ่นี่ต้นใดเพิ่น รอดมานี่ครับเพิ่นก็สิ แตกหนอนะครับเริ่มแตกหนอพี่น้องนี่ นี่หนอไผ่ ไผ่สร้างมนนะครับ นี่ ตะกี้ก็ปลูกไว้รอบคู่สระนี่แหละครับพี่น้องนี่ นี่ปลูกไว้รอบคู่สระแต่ว่าเพิ่นบ่รอดนะครับ ต้นยางนานี่ นี่จังต้นนี่ก็ท่วมหัวแล้วก็ ประมาณสองเมตรแล้วนะครับ แบบนี้ถือว่ารอด นี่มะฮอกกานีมะฮอกกานีนี่ก็ปลูกปีที่แล้วนะครับ นี่ก็รอฝนพี่น้องนี่แถบนี่ถือว่ารอดแล้วนี่ นี่เป็นแถวเป็นแนว แต่ฟังทางนี้นี่โล่งเลยครับพี่น้องนี่ นี่มาเบิ่งความแห้งแล้งพี่น้องนี่ นี่เพิ่นไถหุดไว้นะครับพี่น้องเพิ่นไถหุดไว้ ขี้ดินแห้งไงทุนทวนอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ เป็นตาได้กินเขาว่าปีนี้ นี่ครับ มื้อนี้ก็พามาเลาะเบิงต้นไม้นะครับ มาเบิงต้นยางนา นี่ต้นทอนต้นทอนเพิ่นเกิดเอง มะค่าโมงก็มีเด้อพี่น้องนี่มะค่าโมงนี่ ปลูกไว้หลายต้นอยู่นะครับมะค่าโมง อันนี้ก็เป็นไม้ ไม้มะค่าโมง นี่ต้นยางนาปลูกปีที่แล้วนะครับปลูกเสริมปีที่แล้วไปแล้วพี่น้อง บ่รอดนะครับ นี่แหละครับความแห้งแล้ง นี่ครับถ้าเพิ่นได้ติดแล้วนี่เพิ่นก็รอด เลยล่ะพี่น้องนี่ แบบนี้ถือว่ารอดแล้วล่ะครับนี่ต้นมะค่าโมง พี่ฟังทั้งพี่ก็สิเป็นต้นยางนานะครับ ต้นยางนานี่มอง อยู่นี่นี่ปลูกยากอยู่ครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่น เพิ่นแห้งแล้ง แล้วก็ระบบน้ำเฮาต้องมีนะครับ ถ้าบ่มีระบบน้ำนี่บ่รอด เพราะว่าต้นยางนาเพิ่นก็มักน้ำ นี่ครับ ตอนนี้ก็ รอดหลายต้น นี่ครับพี่น้องสองทิวแถว สองข้างทางก็สิเป็นต้นยางนาฟังนี่ โซนนี้ลุงจักรสิปลูกต้นยางนาหลายนะครับ ส่วนต้นอื่นนะเขาได้ก้าไม้มานี่ได้ต้นยางมาเขาก็ปลูกนะครับ ปลูกไว้ครับพี่น้อง ปุ่น นี่ยางต้น ต้นอันนี้ก็นี่ครับ ต้นประดูป่าปุ่นสูงชะลูดเลยพี่น้อง สองเมตรกว่าแล้วนะครับ กับปลูกไว้กับต้นยางนาเลยระยะห่าง ระยะห่างโซนนี้นี่ลุงจักรบ่ได้จำกัดหรอกครับ กับปลูกตามสะดวก นี่ ขุดปลูกเลยพี่น้องนะครับ ที่แรกเพิ่นก็มีระบบน้ำเขาก็ต่อระบบน้ำหดให้นะครับ นี่แต่ว่าปีนี้บ่ได้หดน้ำเลยพี่น้อง นี่รอฟ้าฝนอย่างเดียวนะครับ บ่ได้หดน้ำให้เพิ่น ถ้าได้หดน้ำตลอดนะครับเพิ่นก็สิใหญ่กว่านี้อยู่ นี่ต้นแคะแกนพี่น้อง ต้นยางนา นี่ต้นที่ปลูกไว้ปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วนี่ก็บ่รอดพี่น้อง ขึ้นสองต้นบ่รอด นี่มาเบิงต้นอันนี้พี่น้องนี่ต้นพอกนะครับ พี่น้องเคยเห็นว่าต้นพอกนี่ หน่วยเพิ่นนี่ โอ้ยเป็นปุ่มอยู่พี่น้องเพิ่น ต้นพอก หน่วยใดสุกนี่เพิ่นสีหอมนะครับ มองนี่ลุงจักรกับอนุรักษ์ไว้เหลือในหน้าอยู่ต้นเดียว นี่อนุรักษ์ไว้เอาไว้เบิ้งพี่น้อง นี่ครับต้นพะยอมนี่ต้นพะยอม นี่ต้นพะยอมต้นหนึ่งนะครับ นี่พามาเบิ้งต้นพอก นี่พี่น้องต้นพอกดกเต็มต้นเลยนะครับ อนุรักษ์ไว้ ตอนนี้กระจุกับต้นพะยอมแล้วนะครับเป็นอุโมงค์ต้นไม้แล้วมองนี่ นี่ครับ มะค่าโมงกะถ้าเพิ่นรอดแล้วก็ งามพี่น้อง ใบเขียวเลยนะครับแบบนี้ถือว่ารอดแล้ว นี่ต้นยางหน้านะครับ ลุงจักรก็ปลูก บ่ได้จำกัดดอกว่าสิเป็นต้นอิหยังเพราะว่า เฮาได้กล้ามาต้นกล้ามานะครับบ่บ่พร้อมกัน ได้มายามใดก็เอามาปลูกนี่ต้นใดตายเฮาก็ปลูกทดแทนนะครับ พี่น้อง นี่ต้นยางนาบ่รอดก็หลายนะครับ แล้งคักอีหลีนะครับ ต้นไม้ก็บ่ใหญ่เพราะว่าเพิ่นบ่ได้น้ำพี่น้อง นี่ต่อท่อเฮ็ดระบบน้ำไว้อยู่นะครับ แต่ว่าปีนี้ ปีนี้บ่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าปัญหา ปัญหาในชุมชนแถวนี้ครับพี่น้อง ปัญหายาเสพติดหลาย ขี่ขโมย ขี่ขโจร พากันมาลัก ปั๊มน้ำ ลักสายไฟพี่น้อง ก็เลยต้องถอดไว้นะครับ นี่ นี่ครับพามาเบิงต้นไม้ใหญ่ประจำนาพี่น้อง นี่ยังอนุรักษ์ไว้ก็คือต้นสะแบงนะครับ มีอยู่สองต้นพูนตัวอีกต้นหนึ่งต้นสะแบงใหญ่ อันนี้ก็อายุเป็นร้อยปีแล้วเด้ครับ พี่น้องนี่ เพราะว่าเกิดมานี่แต่น้อยๆนี่ก็เห็นแล้วนะครับ เห็นว่าต้นใหญ่แล้ว นี่นี่ก็เป็นต้นยางนา เฮาก็ปลูกให้เป็น คู่กันกับต้นกล้วยเนี่ยต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงให้เพิ่น มองนี่ต้นยางนาก็มีสองต้นเลยนะครับ นี่พี่น้อง ครับคันผู้ใดสิปลูกป่าปลูกต้นไม้นะครับ ก็แนะนำก็ขอให้มีระบบน้ำเด้อพี่น้อง จังบ่เสียเวลานะครับ จังบ่เสียเวลาแล้วก็ ต้นไม้เฮารอด ต้นไม้เฮารอดแท้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเฮามีระบบน้ำ จังของลุงจักรนี่ก็ ปีปีใดฝนดีนะครับ เพิ่นก็สิได้น้ำ นี่ต้นไม้เพิ่นก็สิเติบโตได้ดีนะครับ แต่ปีใดฝนแรงฝนบ่ดี ก็ ต้องทำใจนะครับ นี่พี่น้องขนาดพามาเบิงต้นตะเคียนต้นนี้นะครับ นี่ต้นตะเคียนทอง นี่เอาเพิ่นคือใบเหี่ยวแบบนี้ นี่ นี่สิบ่รอดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ต้นตะเคียนทอง ใบกรอบแห้งไปเลยนี่ นี่ต้นใหญ่เด้ครับ นี่ขนาดต้นใหญ่แล้วนี่ จังใดใบแห้งกรอบไปเลยนะครับ แรงโพดพี่น้องนี่แรงอีหลี เบื้องต้นตะเคียนใหญ่แล้วพี่น้องนี่ ต้นก็เกือบซ้ำแขนแล้วนะครับนี่ แต่ว่าช่วงปลายนี่ ใบเหี่ยวแห้งไปแล้วนะครับ หลอดบ่นอนี่พี่น้องนี่ถ้ารุ่นเบิ้งน้ำกันนะครับ นี่สองต้นนี่เพิ่นรอดนี่ต้นตะเคียนทอง นี่ครับ อันนี้ก็คือกันพี่น้อง นี่มีใบเหี่ยวแห้งไป นี่ ต้นตะเคียนทอง โซนทั้งนี้ก็เป็นไม้กินได้นะครับ ต้นขี้เหล็กพี่น้องนี่ กำลังออกดอกงามเลยนะครับ ต้นขี้เหล็ก ปุ่น <laughs> ปุ่นเสียงพี่น้องเข้าตัดหญ้านะครับ นี่แนว ลงหนองโค้งหนองหน้านี่ก็เป็น ทิวแถวต้นสัก ฝนบ่ตกเพิ่นก็สิเหี่ยวครับพี่น้องนี่ใบเพิ่นเหี่ยว นี่ปลูกให้เทวดาฟ้าฝนดูแลเลยนะครับ นี่เบิ่งที่หน้าของเฮาก็มีแต่ความแห้งแล้งพี่น้อง ขี้ดินขาวไงทวนๆนี่ไถหุดไว้นะครับ นี่จักสิเป็นยังไงนะครับก็รอฟ้าฝนต่อไปครับพี่น้องนี่สระน้ำ สระน้ำหมองนี้ก็ลึกหกเมตรระดับน้ำก็เหลืออยู่สองเมตรพี่น้อง พุ่นเลี้ยงปลาไว้ นี่ก็เริ่มน้ำก็ลงก้นบ่อแล้วนะครับ เป็นไดน้อนี่จักสิรอดบ่รอดดอกพี่น้องปีนี้ ถ้าฝนบ่ตกลงมาเติมน้ำให้อีกนี่ก็อีกบ่โดนแห้งแท้ๆนะครับ ก็รอฟ้าฝนต่อไปนะครับ นี่ เอากะโอเคนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลุงจักรพายาวก็ขอจบ รายการแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ